สวัสดีครับ วันนี้ Channel T Kong by ครูก้อง จะมาแนะนำเป็นคลิปต่อจาก การเป่าทรัมเป็ตในคลิปที่ผ่านมานะครับ คราวนี้หลายๆท่านอาจจะประสบปัญหาว่า เรารู้แล้วแหละว่า เสียงโด เสียงเร เสียงมี เสียงฟา เสียงซอลลาทีโด กดอย่างไร แล้วถ้าเราจะเป่าให้เป็นนะครับ ตามสไตล์ตามวิธีการที่ครูก้องสอนนะครับ เรามาทำตามวิธีนี้ก่อนนะครับลำดับแรกเมื่อเราเป่าเมาส์ได้แล้วนะครับ ก็ให้เราเนี่ยเป่าเสียงโดให้เป็นเสียงนี้นะครับ ไม่ต้องกดอะไรเลยนะครับ เป่าเมาส์ได้แล้ว เป่าทรัมเป็ตออกให้เป็นเสียงโดแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ กดเสียงเรเราก็ เหมือนกับเน้นที่ริมฝีปากนิดนึง นะครับสำหรับวิธีการเหล่านี้เนี่ยก็คือเป็นวิธีการที่จากประสบการณ์ที่สอน เนื่องจาก ต้องสอนหลาย ๆ เครื่องมือนะครับทำยังไงจะให้เข้าใจได้เร็วที่สุด อาจจะขัดใจหลาย ๆ ท่าน แต่ว่าเป็นวิธีการที่ใช้ได้ผลนะครับ เน้นที่ริมฝีปากนะครับ กดเสียงเรแบบนี้นะครับ เสียงเร เสียงมีเหมือนกันนะครับ หลักการเดียวกันคือใช้วิธีการเพิ่มลม แล้วก็เน้นที่ริมฝีปากนะครับ ก็เบื้องต้นอาจจะเอาแค่ 3 เสียงก่อนหรือ 5 เสียงก็ได้นะครับ แต่ว่าหัดใหม่ๆจากประสบการณ์ที่สอนมาครั้งแรกๆ ได้เสียงโดแล้วก็เรนี่ก็ถือว่าดีแล้วนะครับ วันแรกเนี่ยได้เสียงโดนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ คราวนี้ต่อไปเสียงมีนะครับ แบบนี้นะครับ ต่อไปเสียงฟาก็เหมือนคลิปที่ผ่านมานะครับ คือนำหลักการตรงนี้ไปใช้นะครับ ค่อยๆเพิ่มทีละเสียง นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะทำให้ผู้ที่สนใจฝึกหรือได้ฝึกมาแล้ว เป็นการทบทวน ฝึกด้วยตัวเองเพิ่มเติมเนี่ยจะเข้าใจมากขึ้นนะครับ ขอบคุณมากนะครับ